Very Very TV
บอกตอนนี้ไม่รู้จะรอไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
อ้าวอ้าว
อ้าว
โอ้
โอ้ยสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
Very Very TV
Very Very TV รายการวาไรตี้แซ่บๆมันๆ เป็นรายการที่ผู้หญิงดูได้
ผู้ชายก็ดูดีครับ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ
Very Mouth
จึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวัง ฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมาย
เป็นช่วงต่อจากภาคที่แล้วนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วนะ น้องก็แบบได้มาพูดคุยกับเรามากแล้ว
ใช่
มากพอไหมไม่ ไหนๆก็มาเยือนรายการของเราแล้ว
คราวที่แล้วน้องมาสอนเราหลายอย่าง
อืม
แต่คราวนี้เราจะมาสอนน้องบ้าง
ใช่
เอ
มันจะ
นะคะ
อ
ดีเหรอในสิ่งที่จะสอน
อ่ะเราต้องสอนสิ่งดีๆให้น้องสิคะเราต้องรู้
มันก็ดีน้องจะได้รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้
ถ้าสอนไปแล้วน้องบอกไม่ควรก็ไม่ควรไม่
ใช่
เออ
เป็นไร
ใช่ใช่ก่อนอื่นเราจะคิดแทนน้องเลยนะคะให้น้องเลือกระหว่างให้พี่อาร์มสอนแต่งหน้า
เอ
นะคะให้พี่
เออ
อ
ออฟฟี่สอนเรื่องเสื้อผ้า
อ่า
ให้พี่สอนทำสวย
เออ
ที่เข้าตัวเองหรือให้พี่เค้กสอนเต้น
พี่เค้กสอนเต้น
อันนี้ไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดเลย
โอ้ย
นี่หนูเลือกแล้วใช่ไหมลูก
คิดดีเหรอ
หนูต้องคิดดีๆนะคะ
ให้คิดอะไรพี่โอ้แปลกๆโอ้ยอย่างนั้นเลือกถูกค่ะเลือกถูกค่ะเลือกถูก
ความแปลกยกให้ชีเค้กปรบมือ
อยากเต้นเพลงอะไรอยากเต้นเพลงอะไร
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยอ่ะพูดเองนะได้หมดเลยพี่เค้ก
ขอสเต็ปนะคะสอนมา
เก่งไม่เก่งพี่เค้ก
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สต
ก็จริงแต่เออ
ตอบแล
รอเบอรี่
อ่ะเต้น
เต้น
แบบเนี้ย
เอาใหม่
เอาใหม่สอนเราต้องบอก step น้องก่อนต้อง
มันใหญ่มากอะน้องค่ะ
บอก ก่อนอื่นพี่เป็นครูแกะท่าเขานี่อยู่ด้วยกันเนาะ
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
รู้ก่อนอื่นต้องไหล่กว้าง
ไร
อ่ะ
ไหล่กว้างก็หรือต้องกวาดไปแรงๆก่อนกวาดอ่ะไม่เชื่อลองทำตัว
กว้าง กวาดเพื่อน
ทำตัวแรง
เลย
ทำตัว
เธอเดี๋ยวโดนซิลิโคนใช่
อย่างนี้
เธอทายังอ่ะ
เราจะมีปัญหาเรื่องซิลิโคนมากโอเค อย่างนี้
นี่
ปึ๊บ
ทำตัวแรงแต่ว่า
ว่า
เออ
จริงใจ
จริงใจเต้นกว้างเต้นใหญ่เต้นเยอะ
ตัวใสๆแต่
เดี๋ยว
ดูหน้าน้อง
เอาหน้าด้วยปะ
เอาหน้าหน่อย
แกแล้วหน้าน้อง
เอาสเต็ปแรกก่อน
พี่สงสารวะ
น้องยกเอง
มา
5 4 3 2อ่ะ
อ่ะ ทำ
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัว
คือ ลำพังส่วนตัวพวกเรายังไปไม่ถึงกับมันเลย
แต่สตรอเบอรี่
คือมาเหมือนคนละเพลงอะไม่มีใครพร้อมกันสักนิดนึงเลยนะ
คือลำพังส่วนตัวพวกเราที่ว่าแน่ยังเอาไม่ทันสงสารน้องว่ะ
ปกติน้องเต้นไหมไม่ค่อยเต้น
ไปเต้นไม่ค่อยเต้นนะคะ
อืมเอาเพลง soft ๆหน่อยดี
อ่ะลองสองคน
soft soft
กว่า
โหซ้อมอะไรวะ
ให้น้อง
เออเอาแบบ soft ๆ ชับ
Let's go eat down little bit
Little bit แกรู้เฮ้ยไล่มันไปลงอ่าง
ไม่
น้องๆมาเมนสิครับว่าไอ้นี่มันเป็นท่าไหม
คือ 18 บวกมากอ่ะ
นี่ ขอแบบเพลงเข้ากับน้องนิดนึงแบบว่าอยากได้แฟน
อืม
เก้าเพิ่มมา
เก่าเพิ่มมาเอา
เออ
อ่ะอีกที
อีกคนนึงว่า
เอ
เป็น
อะไรเพลงนี้
อ
อย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เราเคยปล่อยซิงเกิลไปเหมือน
อ่า
อ่ะพร้อมอ่ะดูก่อนอ่ะหนึ่งสองสามอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมเอาอีกคนนึงมาอ่ะ
หนึ่งสองสามอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมเอาอีกคนนึงไหมจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้น
หาอะไรวะ
มันหาอะไรกินวะ
หาอะไรวะ
ดูดิมันมีหนัง
ฉันนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งนะติงนังนังตังนิงมากเลยถ้าไม่ร้องโปรโมทติงนังนังตังนิง
ไม่ใช่
มันจะเหมือน
กิ้งก่ากิ้งกือ
กิ้งก่ากิ้งกือแล้วหน้ามันหาอะไรกินมากแล้วดู
เอาทำท่าไหนทำท่าไหนกิ้งก่ากิ้งกือ
แก กิ้งเอออ่ะลองอ่ะไม่เชื่อลองดูพิมพ์กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าโอ้โหเอากับเขาด้วย ไหวปะวะ
ใครสวยๆมารายการนี้จบนะ
จบนะ
จบเลย
วันนี้น้องได้เราได้สาระจากน้องไปเยอะมากแล้วน้องก็ได้ความไร้สาระจากเราไปเยอะมากนะคะวันนี้ก็
ได้
ไม่รู้
สนุกสนานกันมาก
คือมากันแบบนี้เลยก็คือว่าเราถามว่ามาตรงนี้ได้อะไรไปบ้าง
น้องได้อะไรจากการมาครั้งนี้ไหมคะ
เออ
ได้อะไรไหมคะ ไม่เอา
ตื้นตันน้องตื้นตันมาก
น้องพูดแต่น้องพูดไม่ออกน้องพูดไม่ออกถามว่า
น้องได้ความสนุกสนา
ใช
ใช
น
ใช่
ได้แค่
่ใช
่
นั้นแหละเราก็ไม่ได้อะไรอีก่เลย
แล้วถามว่าน้องได้สาระอะไรจากเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้น้องรู้ว่า
เห็นฉัน
เปล่าอีกแล้วอะแก โอเคปะอ่ะอย่างนี้ดีกว่าอย่างนั้น ถามน้องถามว่าเราได้อะไรจากน้องบ้างดีกว่า
เออ เอ้ยนี่ยังไงเนี่ย
เราได้ความแบ๊วแบ๊วใสๆเราได้ข้อคิดดีๆจากเรื่องความรักพ่อ
เราได้มาเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันด้วย
รัก โอ้เราได้รู้ว่าเราต้องรักพ่อรักแม่และรักตัวเอง ก่อนอื่นนะคะมาครั้งนี้ก็คือมันเป็นเหมือนกับพวกเราพยายามทำเนาะกับเทปแรกสำหรับมีแขกรับเชิญมาเพื่อแบบพิเศษมากๆเพื่อ
อืม
ใช่วันนี้เป็นช่วงของ
ที่จะ
Very Mouse ก็เป็นช่วงพิเศษของเราที่จะมา
ใช่
entertain แล้วก็ขอขอบคุณน้องพิมพ์มากวันนี้น้องพิมพ์น่ารักกับเรา
เนาะ
ใช่
มากๆ
ใช่
ใช
เลย
ที่มา
ต้องขอ่บคุณน้องพีม net idol นะแล้ววันนี้ก่อนจะไปเราก็ไม่ได้แบบว่าจะให้กลับไปกันแบบมือเปล่า
นะคะตั้งแต่มา
มือเปล่า
นะคะ
เอาของมาฝาก
เราให้ไปเลย
ให้กิน
คือทานี้น้องเลียวไปถึงปีหน้า ทั้งหมู่บ้านเลียวหมด
แต่ก่อนจะให้อยากให้น้องทำหน้าแบบทำหน้าแมวไว้พี่ดูสักนิดหน่อยได้
เป็นคอนเซ็ปต์ very very TV
อยากจะแบบว่าขอท่าให้กับ
อะไรอย่าง
veryveryTV ของเราหน่อยให้เข้าคอนเซปต์อ่ะพร้อมไหม
อ่ะ
อ่ะ
ทำให้ดูก่อน
ทำให้ดูก่อนอ่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยพี่ออฟฟี่
ยกตัวอย่างเช่นนะคะอ่ะพี่ออฟฟี่
หนึ่งสองสาม
อย่างนี้
ยั่วสวัสดเวอร์
เยอะสวัสดิ์เวอร์
มาพร้อมไหม
อ่ะตาเราค่ะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
น่ารัก
น้องเขาอ่ะ
แล้วน่ารักอะแก
ครับ
ทำไมเราทำไม่เป็นวะแก
ฉะนั้นเราเลยต้องขอขอบคุณน้องพีม net idol ของเรา
โอเค
เราขอมอบของสมน้ำหน้าคุณนะคะวันนี้
มากๆนะคะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ขอม่อบ
ได้ไป ใช้กัน
gift set จาก Very MWL นะคะเอามาให้น้อง
ใช่
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ net idol ของเราน้องพริมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็รายการวันนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีสถานที่แห่งนี้ Very Very Studio ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สวยๆ
ใช่
งามๆ ที่เราให้น้องไปทำสวยกับเรานะคะคือ Very MWL
แล้วก็
แล้วอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทาง fanpage นะคะ Very Very TV นะคะ
ใช่ครับแล้วสุดท้ายนี้ก็ต้องเนาะก็ต้องขอฝากทุกคนด้วยนะครับกับรายการ Very Very ของเราเนาะ
ยังมีทาง Socialcam ด้วย
ใช่
ใช่ติดตามได้ทุกเมื่อทุกเวลาอยากดูตอนไหนก็ดูได้ครับรายการอย่างนี้มีที่ไหน
ที่นี
ใช่แล่้ว
ทั้งหมดนี้ใน Very Very TV ค่ะ บ๊ายบาย
กดแชร์ด้วยนะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์จาก Very MWL เซรั่มหน้าเรียว Absolute Lifting Hya Serum สเปรย์น้ำแร่คอลลาเจน
Very Very TV.